สวัสดีครับมหาเชฟ Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ พูดถึงเรื่องวีซ่าติดตามนะครับ วีซ่าติดตามนี้คนที่จะยื่นขอได้ก็คือทำงาน มีวีซ่าถือ อี เซเว่น นะครับ สามารถที่จะเอา ภรรยาบุตร หรือสามี หรือพ่อกับแม่นะครับ ติดตามมา ดูแล หรือว่ามาอยู่อาศัยในประเทศเกาหลีใต้ได้นะครับ แล้วเอกสารขั้นตอนมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ การเตรียมเอกสารนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ยื่นนะครับ กับสถานทูตในการยื่นขอวีซ่าติดตามเราสามารถยื่นได้ด้วยตัวเองนะครับ แฟนผมก็ยื่นที่ สถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยที่ถนนเทียมร่วมมิตรนะครับ ใกล้ๆกับศูนย์วัฒนธรรมนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับสำหรับแฟนผมที่ผม ถือวีซ่า อี เซเว่น หรือมีใบกาม่า อี เซเว่น อยู่นี่นะครับ เอกสารของแฟนผมที่เตรียมนะครับ แค่สองอย่างเท่านั้นนะครับ ก็คือ พาสปอร์ตนะครับ หนังสือเดินทาง นะครับ หนังสือเดินทางนี้ต้องไปคัดประวัติที่ กรมกลางกงสุลกระทรวงการต่างประเทศที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ค่าคัดประวัติก็แค่สองร้อยบาทเองนะครับ แล้วเอกสารที่สองก็คือใบจดทะเบียนสมรสนะครับ ใบจดทะเบียนสมรสนี้ก็ต้อง ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็รับรองที่ กระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็รับรองที่สถานทูตด้วยนะครับ แล้วเอกสารอย่างหนึ่งที่แฟนผมก่อนจะมานะครับ เขาต้องใช้ก็คือต้องไปตรวจโรคนะครับ ก็คือตรวจผลตรวจวัณโรคนะครับ ที่โรงพยาบาลที่เขากำหนดรายละเอียดผมจะ แปะไว้ข้างคลิปนะครับ แล้วสำหรับเอกสารของผมนะครับ ที่แฟนผมที่จะอ้างอิงนะครับ ผมทำงานอยู่เกาหลีใช่ไหมครับ แฟนผมอ้างอิงผมว่าติดตามผมก็คือติดตามคนที่ชื่อนี้นะครับ เราต้อง เอกสารใช้เอกสารของผมมีอะไรบ้างก็จะมี ใบกาม่าหรือเรียกว่าบัตรประชาชนเกาหลีนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ แล้วก็หนังสือรับรองการทำงาน พาสปอร์ตนะครับสำเนาพาสปอร์ต เอกสารอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขาดไม่ได้นะครับ หนังสือการเสียภาษีนะครับ รับรองการเสียภาษี ต้องไปขอที่ ออฟฟิศที่ทำงานนะครับ ผมส่งไปให้แฟนผมแล้วก็แฟนผมแล้วก็ ไปส่งให้สถานทูตนะครับ ตรวจสอบเอกสารนะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เอกสารก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับระยะเวลาการยื่นนี้ก็ประมาณแค่ ถ้าเอกสารพร้อมเขาบอกว่า ผล วีซ่าจะออกภายในสิบสี่วันนะครับผลหลังจากที่คุณยื่นเอกสารพร้อมครบแล้วนะครับ อย่างน้อยสิบสี่วันอาจจะมากกว่านั้นนะครับแต่สำหรับของผมแล้วไม่ถึงเดือนนะครับที่ยื่นเอกสารตัวนี้นะครับ ก็คือเอกสารพร้อมเขาตรวจสอบเอกสารก็ ไม่เกินสิบสี่วันจริงๆนะครับแต่เขาไม่ได้นับวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดราชการนะครับ เอกสารทุกอย่างนี้ เราก็สามารถไปสอบถามข้อมูลหรือส่ง ทางเมลนะครับที่จะขึ้นมาข้างล่างนี้ครับไปสอบถามที่สถานทูตเกาหลีนะครับ สำหรับการโทรไปสอบถามข้อมูลนี้สถานสถานทูตอาจจะไม่สะดวกนะครับส่งเมลไปดีกว่านะครับ แล้วก็ตรวจสอบวันทำการอะไรดีๆให้เรียบร้อยนะครับ เอกสารมันก็ไม่ยุ่งยากอะไรมีเท่านี้แหละครับเอกสารในการเตรียม สิ่งสำคัญนะครับที่ผมบอกว่า ก็คือ อายุในการทำงานเกาหลีนี่คุณสำคัญนะครับว่า คุณทำงานเกาหลีมาเท่าไหร่นี่ ตม.เขาก็จะตรวจสอบว่าคุณเสียภาษีมา นานหรือยังสามารถที่จะเชื่อถือได้ไหมนะครับเอกสารเนี่ยสำคัญเลยนะครับ ก็คือการเสียภาษีนี่นะครับอย่างน้อยต้องหนึ่งปีนะครับถึงจะได้เนี่ยใบตรงนี้มานะครับ สำหรับผมผมย้ายร้านมานะครับแล้วก็ไป พอไปให้ออฟฟิศเขาปริ้นข้อมูลตรงนี้มาให้ ผมก็อ้างอิงกับร้านเลยนะครับว่าผม ข้อมูลการ เสียภาษีของผมมันมีอยู่แล้วนะครับก็ทำมาห้าปีแล้วนะครับ จากร้านเดิมมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเอกสารแล้วก็ข้อมูลนี้ก็ต้องสำคัญนะครับสามารถ มีคนสอบถามเข้ามานะครับว่า แล้วใบจดทะเบียนสมรสต้องนานไหมครับสำหรับผมเนี่ยไม่นานเลยนะครับ ผมจดทะเบียนสมรสมาเนี่ย ก่อนที่ผมจะมาทำร้านใหม่เนาะร้านใหม่ผมก็เพิ่งทำได้ห้าเดือน แล้วใบทะเบียนสมรสนั้นก็ยังไม่ถึงปีนะครับ เราก็สามารถยื่นเอกสารที่จะติดตามมาได้นะครับ แล้วก็ ระยะเวลาในการพำนักที่เกาหลีของแฟนผมที่ติดตามผมมานี้ ก็เท่ากับ ใบกาม่าหรือใบบัตรประชาชนเกาหลี ที่ผมมีอยู่นะครับแล้วก็ ถ้าผมยังทำงานร้านนี้อยู่ผมก็ใช้ใบกาม่า ของผมกับแฟนผมนี้ไปยื่นพร้อมกันนะครับ ระยะเวลามันก็จะได้เท่ากันนะครับไม่ต้องไปเดินเรื่องเอกสารใหม่เลยนะครับ สำหรับประเทศอื่นๆเขาก็ใช้วีซ่าตัวนี้นะครับวีซ่าติดตามนี้ง่ายแล้วก็ดีนะครับ ที่จะรับรอง คนที่จะ มาดูแลด้วย หรือจะเอาแฟนเอาพ่อแม่มาดูแลหรือจะมาดูแลคุณก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เหงานะครับ สำหรับโอกาสดีๆนี้อย่าให้พลาดโอกาสนะครับสำหรับคนที่ถือวีซ่า อี เซเว่น นี้อยู่แล้วนะครับ สำหรับวีซ่า เอฟ หก นี้วีซ่าสมรสเกาหลีนะครับคนที่แต่งงานกับ สามีเกาหลีคนละอย่างกันนะครับ บางคนว่าติดตามคู่สมรสติดตามคู่สมรสนี่คนละอย่างกันนะครับอันนี้เขาเรียก เอฟ สาม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สงสัยข้อมูลก็สามารถที่จะมาสอบถามผมผมจะให้ ข้อมูลได้นะครับ หรือติดตามผมทางเพจมหาเชฟ ทาง เพจ Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับชื่อมหาเชฟเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและ มีความสุข สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าฮักกันแท้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ